ขอถวายความเคารพ และขอโอกาส พระเดชพระคุณพระธรรมโกษาจารย์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 16 เจ้าวาดวัดขันเงิน ครูบาอาจารย์ทุกๆรูป และขอเจริญพร คณะญาติโยม สาธุชนทุกคนทุกท่าน ในวันนี้ ก็ขอพูดธรรมะเล็กๆน้อยๆ เพื่อเสริมสร้างศรัทธาประสาทะ ความเลื่อมใส ข้อคิดสะกิดใจให้กับท่านทั้งหลายได้รับฟังกัน ชีวิตทุกชีวิต ล้วนปรารถนาความสุข และก็เกลียดความทุกข์ ฉะนั้น ทำอย่างไร จึงจะให้ชีวิตของเรานั้นมีความสุขได้ ก็ขอหยิบยกเอา นิทาน สักเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้รับฟัง ก็ยังมีสุนัขอยู่ตัวหนึ่ง ไม่มีความพึงพอใจในความเป็นสุนัขของตัวเอง มองขึ้นไปบนท้องฟ้า ก็เห็นดวงอาทิตย์ ก็อยากจะเป็นดวงอาทิตย์บ้าง ก็เลยไปขอเทวดา เทวดาก็อนุญาต เจ้าสุนัขเมื่อได้เป็นดวงอาทิตย์แล้ว ก็ส่องแสงสว่างไปทั่วสารทิศ ในทันใดนั้นเอง ก็ปรากฏว่า มีเมฆก้อนใหญ่พัดผ่านมา บดบังดวงอาทิตย์ จนไม่สามารถส่องแสงได้ เจ้าสุนัขที่เป็นดวงอาทิตย์เห็นดังนั้น ก็คิดว่า โอ้ เป็นดวงอาทิตย์ สู้ก้อนเมฆไม่ได้ ฉะนั้นไปเป็นก้อนเมฆดีกว่า ว่าแล้ว ก็ไปขอเทวดา เทวดาก็อนุญาตให้ไปเป็นก้อนเมฆ เจ้าสุนัขเมื่อได้เป็นก้อนเมฆแล้ว ก็ปกคลุมไปทั่วสารทิศ ในทันใดนั้นเอง ปรากฏว่า มีลมพายุพัดผ่านมา พัดเอาก้อนเมฆกระจัดกระจายไปในที่ต่างๆ เจ้าสุนัขเห็นดังนั้นก็คิดว่าโอ้ เป็นก้อนเมฆ ก็สู้พายุไม่ได้ ไปเป็นพายุดีกว่า ก็เลยไปขอเทวดา เทวดาก็อนุญาต เจ้าสุนัขเมื่อเป็นพายุแล้ว ก็พัดไปในที่ต่างๆ จนในที่สุดพัดไปเจอจอมปลวกจอมใหญ่เข้า พัดเท่าไหร่จอมปลวกก็ไม่พังสักที เจ้าสุนัขก็เลยคิดว่าโอ้ เป็นพายุก็สู้จอมปลวกไม่ได้ แต่เป็นจอมปลวกดีกว่า จึงไปขอเทวดา เทวดาก็อนุญาต เจ้าสุนัขเมื่อได้เป็นจอมปลวกแล้วก็แสนดีใจ อยู่มาวันหนึ่ง มีหมูป่าเดินผ่านมาเจอจอมปลวกเข้า ก็ขุดจอมปลวกกินอย่างสบายอกสบายใจ เจ้าสุนัขที่เป็นจอมปลวกก็คิดว่า อู้เป็นจอมปลวกเนี่ยสู้หมูป่าก็ไม่ได้ ไปเป็นหมูป่าดีกว่า ว่าแล้วเจ้าสุนัขเมื่อได้เป็นหมูป่าแล้วก็หากินไปในที่ต่างๆ จนในที่สุดไปเจอเข้ากับสุนัขที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงเอาไว้ เจ้าสุนัขเมื่อเห็นหมูป่ามันก็วิ่งไล่ เจ้าหมูป่าสู้สุนัขไม่ได้ก็หนีเข้าป่าไป เจ้าหมูป่าก็คิดว่าโอ้ เราเนี่ยมาเป็นหมูป่าแล้วก็ยังสู้สุนัขไม่ได้ ฉะนั้นเราเนี่ยกลับไปเป็นสุนัขเหมือนเดิมดีกว่า เจ้าสุนัขก็เลยไปขอเทวดาว่า บัดนี้ข้าไม่อยากจะเป็นอะไรแล้ว ข้าอยากจะกลับไปเป็นสุนัขเหมือนเดิม เทวดาก็เลยอนุญาต เจ้าสุนัขก็กลับมาเป็นสุนัขเหมือนเดิม แล้วก็มีความภาคภูมิใจว่า เราเป็นอะไรก็ไม่สู้เท่ากับเป็นสุนัข เป็นสุนัขดีที่สุดเรามีความสุขมากที่สุด ฉะนั้นท่านทั้งหลาย จึงสรุปได้ว่า การที่เรานั้นจะประสบความสุขหรือมีความสุขในชีวิตได้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรานั้นพึงพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ พึงพอใจในสิ่งที่เราเป็นอยู่ ยกตัวอย่างเช่น เรามีเงิน10 บาท เราก็มีความพึงพอใจในเงิน10 บาทนั้น เราก็มีความสุข แต่ตรงกันข้ามเรามีเงิน10 ล้าน แต่เราไม่มีความพึงพอใจในเงิน10 ล้านนั้น เราก็มีความทุกข์ ฉะนั้นเราจะสุขหรือจะทุกข์ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรานั้นมีความพึงพอใจหรือไม่ เอาเท่าที่ได้ พอใจเท่าที่มี เท่านี้ก็สุขได้ แค่รู้จักพอก็มีความสุขแล้ว ฉะนั้นจึงขอฝากธรรมะเล็กๆน้อยๆ ไว้ให้กับท่านทั้งหลายได้รับฟังกัน เพียงแค่นี้ขอเจริญพร